6 ปีจากอำเภอ
โรคกระเพาะอาหารปวดท้องท้องอืดจุกเสียดแน่นท้องต้องแอน
8และหลังนั่นคือช่อง 8 นะครับ แล้วก็
ขอบคุณนะครับอุทัยทัพอาสาดรช้างสุชีพกรีโภคา
ต้องบอกว่าน่าจะเป็นเกมที่หนักที่สุดในชีวิตการชกมวยของเพชรศรีนิลแล้วครับ
ยิงเยื้องปากซอยหล่อสูงวิทย์ 5-1 เอ้าลุ้นเลย
มวยการกุศลสถานหนองเสาเทียนครับในวันศึกมวยไทยการกุศลกิจโพสไฟครับในวันที่ 21
นะครับ VIP ครับ ออกแข้งซ้ายหน้าครับเพชรศรีนินครับ
นี่คือคนเล็กแล้วครับขาลุยขาแรกขาแรกขาลุยครับ เดินถึงตัวตลอดเวลาเนี่ยครับพยายามจะ
คุ้มค่าคุ้มค่าเอาน้ำเงินเพชรศรีนิลต้องตั้งให้เอา
แม่ออกซ้ายหน้าแล้วก็บวกหมัดขวาครับนี่ครับดักศอกขวาแต่ในครับแต่ในดูครับการแม่สะบัดแล้วด้วยครับทางด้านของ VIP ครับพิษศอกของเพชรศรีนินครับ ครับตอนนี้ plus โดยบริษัทรอยัลดีไทยแลนด์
เนี่ยครับพยายามจะสับขาครับ เนี่ย
โอ้โหกระชนอย่างเดียวเลยในล้วนๆเลย
ศรีนินพริ้วครับแม่หวดไป2แข้ง3แข้ง อุ้ยดัก
ว่าซุปเปอร์สตาร์ของมวยดีของเราแหละครับวันนี้
ไม่ ชนอย่างเดียวเลย
เดินต่อนะครับเนี่ยครับดักศอกขวาครับเพชรศรีนินครับตามตำ
ครับเดินต่อครับ เดี๋ยวดูนะครับว่าศอกจะหยุดได้ไหมเชิญร่วมงานเพื่อการกุศลนะครับงานเลี้ยงพบปะสังสรรค์แล้วก็สำรองที่นั่งได้ที่คุณธนพัฒน์มณีรัตน์นะครับ
เตะขวาได้เตะขวาได้ครับ VIP ถึงตัวครับเพชรศรีนิน
ด้านของเพชรศรีนินก็ต้องบอกว่าสู้ยิบตาครับวันนี้ได้โอกาสชิงแชมป์ครับ105
เพชรศรีนินเตะซ้ายครับเตะซ้ายครับแต่ VIP ได้คอแล้วได้คอแล้วอ้าวนะให้เพชรศรีนินเองก็ถือว่ายังมีโอกาสเลยนะครับ อ้าวที
เอาละครับที่สนามมวยเวทีมวยชั่วคราวโรงเรียนบ้านหนองเสาเถียนพรุ่งนี้อย่าลืมนะครับเจอกันที่สนามมวยค่ายสุรานารีอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาครับ เสี่ยต้อมอาจศึกมวยไทยร่วมกับคุณสมาน
เอา ไม่ถอยเหมือนกันครับ VIP
ไม่ว่าเลือดจะออกเยอะออกน้อยขนาดไหนครับไม่สนใจ
แต่ของเรามันชินตาครับ คุณหมอก็เข้าตาเท่านั้นเองครับ หมัดขวาครับหมัดขวาครับทางด้านของเพชร
แล้วครับทางด้านของ VIP ดูเกมรับของเขาบ้างครับ
จ่าต้นนะครับคว้าแชมป์ในรุ่น105 ปอนด์ของศึกปอนด์นะครับ ของศึกมวยดีวิถีไทยวันนี้นะครับ